สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจประเทศไทย ในช่วง วิกฤตโควิดกันนะฮะก็วันนี้มันก็จากภาพหน้าปกนะฮะที่ผมเขียนว่า ก่อนที่จะติดโควิดเนี่ยนะฮะกลัวว่าจะติดเครดิตบูโรซะก่อนเพราะว่าตอนนี้คือสภาพเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะ แย่นะครับแล้วก็ภาระหนี้สินของแต่ละคนไม่ได้เพิ่มหรอกหนี้มันไม่เพิ่มหรอกเพราะว่ากู้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามันฝืดเคืองนะครับแล้วก็ไม่มีรายได้เพียงพอหรือ มียอดขายแต่ว่ากำไรมันไม่มากพอที่จะไปจ่ายหนี้ได้นะกำไรมันเหลือแค่เอาไว้กินใช้ในครอบครัวก็หมดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเขาบอกว่ามีบางทัศนะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย กลัวโควิดกันจนเกินไปนะ กลัวจนแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยใช้งบนะฮะประมาณ 13% ของ GDP เนี่ยเอามา กังวลเรื่องโควิดนี่แหละนะมันก็เลยทำให้ ทุกอย่างมันหยุดชะงักเศรษฐกิจมันยวบยาบนะฮะแล้วก็ทุกอย่างมันเลยแย่กันไปหมดนะก็บอกว่าประเทศไทยกลัวโควิดกันจนเกินไปนะเขาก็เลยมีข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์นะฮะหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะ ผู้เขียนคือดร.โสพลพรโชคชัยนะดร.โสพลก็ส่วนใหญ่แกก็จะไม่ค่อยเห็นคล้อย อะไรกับรัฐบาลอยู่แล้วนะแต่ว่านี่คือข้อมูลดิบๆที่ดร.โสพลให้มานะก็ค่อนข้างที่น่าสนใจแต่ว่าดร.โสพลเนี่ยแกอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะครับทุกอย่างก็จะเปรียบเทียบในเชิงอสังหาริมทรัพย์คือหมายถึงว่าให้ดูตัวเลขในด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับว่า ทั่วโลกมันเป็นยังไงและประเทศไทยเป็นยังไงคืออสังหาริมทรัพย์มาสะท้อนนะฮะภาวะเศรษฐกิจนะการ จับจ่ายใช้สอยนะกำลังซื้ออารมณ์ตลาดที่เขาเรียกว่ามูดของตลาดนะอารมณ์ของการบริโภคอ่ะคือความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอ่ะนะมันสะท้อนไปที่อสังหาริมทรัพย์นะครับทีเนี้ยบทความที่ดร.โสพลเขียนเนี่ยนะฮะชื่อว่านะฮะบ้านจะขึ้นราคากันทั่วโลกยกเว้นไทยอาจตกหนักนะครับคือประเทศไทยเนี่ยบ้านราคาอาจจะตกหนักนะแต่ว่าทั่วโลกเขายังขึ้นอยู่ถึงแม้จะเป็น ช่วงวิกฤตโควิดก็ตามนะฮะลองไปดูเนื้อหากันนะครับ ผมขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะ อ่านแบบนี้นะเขาบอกว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับไม่ได้ทำให้ราคาบ้านทั่วโลกตกต่ำลงเลย แต่กรณีประเทศไทยเนี่ยท่านเชื่อหรือไม่ราคาบ้านอาจจะตกต่ำลงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ดร.โสพลบอกว่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือหลายประเทศในโลกเนี่ยติดเชื้อมากแต่กลับไม่ส่งผลกระทบด้านราคาบ้านนะ มาดูรายละเอียดกันนะดร.โสพลเขาลงแต่ละประเทศเลยอเมริกานะฮะอเมริกาเนี่ยราคาบ้านปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 1% นะฮะในรอบ1เดือนและในรอบ1ปีเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 10% นะฮะอเมริกานะฮะทั้งที่อเมริกามีคนติดเชื้อทั้งหมด26ล้านคน แต่ราคาบ้านยังไม่ตกต่ำนะฮะ ส่วนอังกฤษมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในยุโรปนะฮะ ก็ราคาบ้านของอังกฤษเนี่ยนะฮะก็เพิ่มขึ้น 0.7% ในรอบ1เดือนนะครับแล้วก็ในรอบทั้งปีเนี่ยเพิ่มขึ้น 5.4% นะอังกฤษมีคนติดเชื้อมากที่สุดนะณวันที่ดร.โสพลเขียนเนี่ยมีอยู่4ล้านคน แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ล้านคนแล้วนะแต่ว่ารู้แต่ว่าอังกฤษอ่ะมากที่สุดในยุโรปนะครับต่อมาคือเยอรมันนะเยอรมันเนี่ยก็คือราคาบ้านเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่มกราถึงเดือนตุลาของปี63เนี่ยเพิ่มขึ้น 7.1% นะครับแล้วก็เยอรมันเนี่ยมีคนติดเชื้อสูงถึง 2.1 ล้านคน นะครับ ต่อมานะครับคืออิตาลีนะฮะ อิตาลีเนี่ยเขาบอกเป็นตัวแพร่นะ super spreader เลยนะของยุโรปนะก็ ราคาบ้านขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนะฮะไม่เยอะนะแต่ว่าก็ยังขึ้นอยู่นะ ก็ขึ้นจาก 98.6 มาเป็น 99.8 นะทั้งที่ คนติดเชื้อเนี่ยประมาณ 2.5 ล้านคนนะก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้มาดูสิงคโปร์นะสิงคโปร์ราคาบ้านก็ยังขึ้นอยู่นะครับในรอบไตรมาส 2 และ 3 ของปีที่แล้วเนี่ยขึ้น 0.8% นะครับทั้งที่สิงคโปร์บอกมีคนติดเชื้อประมาณ 60,000 คน นะครับ ทีนี้มาดูในกรณีของประเทศไทยนะฮะศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะบริษัท Agency for Real Estate Affairs บอกว่า ราคาที่อยู่อาศัยจะลดลงประมาณ 3.5% ในช่วงครึ่งปี ปีแรกนะและครึ่งปีหลังจะลดลงอีก 1% นะครับโดยประมาณเนี่ยทำให้ราคาที่อยู่อาศัยที่เสนอขายผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินลดลงประมาณ 4.5% ในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในกรณีบ้านมือสองที่เพิ่งเสร็จในเวลา 1-3 ปีนี้ราคาแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ราคาที่อยู่อาศัยมือสองที่มีอายุประมาณ 20-30 ปีราคายังไม่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับบ้านมือสองไม่ลงแต่บ้านมือหนึ่งลงประมาณ 4.5% นะครับ ทีนี้ นะอันนี้ก็เป็นของที่อเมริกานะผมก็ ไม่ไปพูดถึงมากแล้วกันเพราะมันเป็นเชิงตัวเลขนะฮะ มาดูในส่วนของคนไทยเมืองไทยกันดีกว่านะดูของคนไทยเมืองไทยกันดีกว่า อันนี้นิดนึงเขาบอกว่าจากตัวเลขข้างต้นเนี่ยแสดงว่าโควิดทำอะไรเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้มากนักคือมีคนติดเชื้อเยอะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเศรษฐกิจยังเติบโตต่อเนื่อง รัฐบาลก็ยังส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยซื้อบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะเดียวกันสำหรับบ้านสำหรับผู้มีรายได้สูงก็มีการเก็งกำไรในที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันจึงทำให้ราคาบ้านไม่ตกต่ำลงอย่างที่หลายคนเข้าใจ เศรษฐกิจยังพยายามเดินหน้าต่อไปท่ามกลางวิกฤตโควิดนะที่กำลังซื้อเป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้ ปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนการซื้อบ้านก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากนะขณะเดียวกันโควิด -19 ก็ทำให้ความต้องการบ้านแนวราบมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของ เมืองไทยเนี่ยนะเขาบอกว่ากรณีประเทศไทยเนี่ยนะฮะ จุดตายก็คือเราใช้เงินนะมากเกินไปกับโควิดโดยไทยใช้งบเยียวยาสูงสุดในภูมิภาคแต่ยังไม่ตรงจุดมากนักนะสูงสุดในภูมิภาคเอเชียไหนไม่รู้นะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งโลกนะ นะครับ เขาบอกว่านะครับธนาคารโลกบอกว่านะฮะที่ผ่านมาเนี่ยไทยจัดสรรงบประมาณประมาณ 13% คือมากมากเลยนะมากถึง 13% ของ GDP นะถือว่ามีสัดส่วนสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกนะ การใช้เงินอย่างขาดประสิทธิภาพและไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายทำให้เศรษฐกิจไม่ได้รับการแก้ไข และอาจเสื่อมทรุดลงในอนาคตได้ ยิ่งกว่านั้นวินัยทางการเงินนะ เขาเขียนว่าวินัยทางการเงินเคหะนะเคหะการนะก็ไม่คือมันซ้ำคืออะไรเหมือนกันก็ปรากฏว่าหย่อนยานมาก เราอำนวยสินเชื่อ 95-120% ยิ่งกว่านั้นสถาบันการเงินหลายแห่งก็ประเมินค่าทรัพย์สินเองนี่ผมไม่เข้าใจที่พูดมาที่เขียนผมไม่เข้าใจนะ สถาบันการเงินหลายแห่งก็ประเมินค่าทรัพย์สินเองทำให้อาจขาดความเป็นกลางและน่าจะมีต้นทุนสูงกว่าการว่าจ้างบริษัทประเมินนี่ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านะดร.โสภณก็เขียนแบบนี้ผมก็อ่านให้ฟังนะ ปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้ระบบสินเชื่อของไทยได้รับความเสียหายกลายเป็น NPL และ NPA กันอย่างมหาศาลนะสถาบันการเงินที่ว่าเข้มแข็งกว่าในช่วงปี 40 ก็อาจพังทลายลงได้ เพราะหนี้เสียอาจจะพุ่งขึ้นมหาศาลได้นะครับ เมื่อหนี้เสียเพิ่มราคาบ้านก็ต้องลดลงนะในปรากฏการณ์ปี 2540 ถึง 2543 ราคาบ้านวิกฤตต้มยำกุ้งนะราคาบ้านลดลงประมาณ 20% แต่ในปี 64 เนี่ยราคาบ้านคงไม่ได้ลดลงถึงขนาดนั้นอาจจะลดลงเต็มที่ไม่เกิน 10% นะ คนที่ซื้อเก็งกำไรหวังให้คนมาเช่านะวงเล็บตามที่พวกโค้ชชอบสอนไว้ก็ถึงคราวจะต้องเจ็บตัว เพราะหาคนเช่าได้ยากหรือต้องลดค่าเช่าลงมากๆจึงจะหาค่าเช่าได้อย่างนี้ราคาก็ลดค่าเช่าก็ลด วิกฤตอาจเกิดขึ้นกับตลาดที่อยู่อาศัยนะได้โปรดสังวร จบนะครับอันนี้ก็คือบทความที่ดร.โสภณพรโชคชัยนะเป็นผู้เขียนนะครับลงในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะฮะก็เอามาฝากกันไว้ตามนี้นะว่า ลองดูแล้วกันว่าอย่างที่ผมเขียนทำหน้าปกไว้นะ ก่อนที่จะติดโควิดนะ มันจะติดเครดิตบูโรกันซะก่อนนะก็ ระแวดระวังกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะเป็นหนี้เสียหรือเปล่านะลองค่อยๆแก้ไขปัญหากันดูนะครับก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ